ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เหลือไว้ให้ด้วยอยากกิน
โอเค
หืมอร่อยมากครับ หืม
กัดกิน จะหมดแล้วอ่ะ กัดกินเยอะมาก กินผักเยอะเวอร์
หืม
ไลฟ์แห่งอะไรเนี่ยแห่งการกินเนาะ
ชีวิตมีแต่ของเค็มอันนี้ก็เค็มมาก
เค็มจริงปิดตาเลยอ่ะ
หืม หืม
อ่านไม่ทันนะซุงครับ
อ้า
มันขึ้นมาเร็วอ่ะ
เค็ม
ซุงครับมันแปลกๆปะ
เค็มมัน
มันหนูอ่านไม่ทันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นมาเร็วอ่ะ
เขาพิมพ์กันเยอะไง โอ้แม่งเค็มมากแล้วก็แบบมัน ที่สุดของความอันตราย
ไปเอาขนมมารีวิวดิไปเอามาให้กูกินดิ
มันการมากไปอ่ะ
หยิบให้หน่อยได้ไหมครับ
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรมึงพูดจาไม่ดีมึงรู้เอง
เอาให้หน่อยดิ
มึงพูดจาไม่ดีมึงรู้เอง
เอาให้การ์ดหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ทันแล้ว อยากกะล่อน หยุดหยุดเบะ
อีกครั้ง เฮ้ยของมาส่งแล้วคัดดี้ น่ารักปะ
น่ารัก มึงรีบๆอยู่ที่กูอยากกินอ๋อกูลืมกูยังมีอยู่ตรงนี้อยู่ ฮะ อร่อยมาก การ์ดหยิบเร็วๆครับเอาขนมมากินด้วย
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะขนมโบราณปะ
เดี๋ยวเอาลูกชิ้นออกก่อน
เฮ้ยเขายังกินอยู่เลย
ว้าย
อย่ากินเอาขนม คือซุงอะสั่งขนมโบราณมาขนมวัยเด็กอะที่น้องๆแบบว่า
เอาแล้วมึงเบียดชามก๋วยเตี๋ยวกวกทำไมอะ
ง้อซุงกินอิ่มแล้วไม่แถวก๋วยเตี๋ยวซุง คือทุกคนซุงอะสั่งไอ้นี่มาขนมโบราณขนมวัยเด็กอะ ที่มันเป็นพวกแบบเนี้ย แต่ซุงมีอะไรน่ากินบ้าง
เฮ้ยอย่าแย่งสิ
เอา
นี่เอาไปเอาไปบวยแผ่น
โอเค พี่คะสบู่เก็บโซฟถูตัวได้ไหมสามารถถูได้เลยครับถูใครที่เป็นสิวที่หลังสามารถถูตัวได้
นี่อะไร
ส่วนมากลูกค้าพี่การ์ดจะซื้อ2ก้อนแบบก้อนหนึ่งเอาไปถูหน้าอีกก้อนหนึ่งไปถูตัวสามารถถูได้เลยอุ้ยแต่ตอนนี้น่าจะโซเอาแล้วนะทุกคน สบู่น่าจะโซเอาแล้วน่าจะเหลือกันน้อยมากๆเลยอะ เนี่ยที่มันลงไปประชุมชั้น3กันคือของหมด ประชุมกัน
ประชุมเทรนด้วยเมื่อวานเทรนให้น้องๆไป เฮ้ยอันนี้ดูดีมากเลยฝ่ามือกูว่าแกะอันนี้ดีกว่า เอาผักออกไปยี่เสนียดโลก
พูดจาไม่น่ารักว่าผักการแบบนี้ได้ไง
แม่อร่อย ของแม่อร่อยไม่ควรมีอยู่บนโลก
ซุงกำลังจะบอกให้น้องๆไม่กินผักกันอยู่
ถูกต้อง
ไม่ได้ ซุงขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษใครขอโทษผักเหรอ
ขอโทษผัก
ผักเขาเราขอโทษ
เดี๋ยวจะโดน
ผักจริงๆมันก็มีชีวิตนะครับ
ก็ซุงไปว่าผักได้ยังไงผักไม่ควรเกิดมาบนโลกไม่ได้ผักเป็นควรเกิดมา
มันไม่อร่อยอ่ะ
มันอร่อยครับ
ผักมันไม่อร่อย
แต่ซุงจะโดนไม่ใช่น้อยครับ
ผักไม่อร่อยที่การ์ดว่าขนมมึงอ่ะ
ขนมซุงอะไม่อร่อย
ขนมมึงอะไม่อร่อย กินอะไรแต่ละอย่าง
ขอโทษผักยัง
ขอโทษไปแล้วมึงอัดใส่มือแดกปะเนี่ย
ไม่น่ารักทำตัวแบ๊ว
มึงจะแหกมั้ยล่ะหน้ามึงอะแหกเลยแล้วเนี่ย เห็นไหมเขาบอกจริงแม่อร่อย
อร่อยครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะซูเปอร์โทรนาป๊อปโอเคแสดงว่าหยอดแล้วป๊อป
สบู่มาเมื่อไหร่พี่การ์ด
การลองสตรอเบอรี่ให้เดี๋ยวเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ผักไม่อร่อย อร่อยเอาอะไรมาไม่อร่อย อีกว่าผักหนู อันนี้คือขนมโบราณใช่ปะ ก็เคยกินอันนี้ เฮ้ยอันนี้ก็ไม่เคยกินอ่ะ ใครเคยกินบ้าง
อันนั้นขนมนอก
มันคือขนมวัยเด็กอะ
นี่ขนมเกาหลี bubble gum เป็นหมากฝรั่งต้องผสมน้ำมั้ง
ผักอร่อยมากเลยดู กินกัดกินทุกวันเลยแล้วกินแล้วผิวมันดีอ่ะ ผิวมันดูแบบสดใส
เอายังไงเอ่ย
หนักลิ้นโอ้ยซุ่มมีอะไรติดปาก ไม่ขนแมวโอ้ยคุณกลืนไปแล้วนี่ เยี่ยว เยี่ยว
ทุเรศ
อะไรอ่ะ
ทำไมต้องแย่งกูเล่นตลอดเวลากูมันตั้งอยู่ตั้งนานแล้วก็ไม่เล่นพอกูดึงขึ้นมาแล้วค่อยเล่น
ที่บ่น
บับ ลูว่า bubble gum ใครเคยบ้าง การ์ดไม่ทำงานเลยวะ
อ่ะส่งไว้เลยกัดทีนี้กัดจะหมดละ อืม อืม
คืออะไรไม่รู้เนี่ย
คืออะไรวะ
ไม่รู้
น้องบอกผงซักฟอก
มันคือหมากฝรั่งเว้ยแต่ว่า ทำยังไง
ด้อมพี่การ์ดเต็มแล้วทุกคน เต็ม 5,000 คนแล้วครับ ละลายใช่ไหม
อุ้ย กลิ่นแย่มาก
แป๊บนึงมันคือหมากฝรั่งปะ
ใช่แต่ว่าไม่รู้กินยังไง
เฮ้ยกลิ่นก็หอมนะ กลิ่นเหมือนแบบ หวานๆหน่อยอะ
อืม ผมเข้าใจแล้ว
มันคือหมากฝรั่งน้องบอก
นี่ มันคือเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วใช่ป่ะมันก็จะเทออกมาได้เป็นแบบนี้ แนะนำให้น้องๆไปซื้อเป็นเม็ดกินนะนี่แม่งมาเป็นผงเลยดูดิ
เฮ้ย มันหก มันหก
ลองดู
พี่การ์ดว่าพี่การ์ดควรเลิกกินก๋วยเตี๋ยวก่อนตอนเนี้ย แกล้งพี่การ์ดหน่อยแกทำไมชอบเห็นฉันโดนแกล้ง หืม งง
อืม หืม
เป็นไง อ๋อ โอเคหมดแล้วเกลี้ยง ขออีกคำหนึ่งทุกคนการจะเล่าอะไรให้ฟังเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องเก็บของเล่น
เปรี้ยวมาก
มา เสร็จแล้วซุงปิดได้เลยครับ
เปรี้ยวมาก
โอเค เต็มท้อง
ขอเป่าลูกบอลคนรัวๆกัน
โอเค มา
หืม
อร่อยเหรอ
อร่อยนะ หืม
ฉันจะพาทุกคนไปดูห้องของเล่น ไอ้ซุงซื้อของเล่นมาเยอะแบบโอ้โหเยอะแบบ เยอะสุดอะซุงถือกล้องมา
มันจะเป่าลูกโป่ง มา
มา
เมื่อกาวมาฝัก เคี้ยวหน่อย
เฮ้ย น่าเกลียด
มาเป่าให้ดู จะลองดูว่ามันเป็นบับเบิ้ลกัมจริงเปล่า
อ่ะ
อืม อืมอืม มา
มาดิ
ใจเย็นสิกูเมื่อย ขอตั้ง มันยังไม่ได้ทีใครอะ ถ้าเป่าได้ใหญ่กว่าหน้ามึงอะ5,000นะ
กูให้5,000มามึงเป่าให้ใหญ่กว่าหน้ากูนะ
ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรครับ
เป็นมึงเสีย5,000มึงมาดิ
ไม่คุ้ม100
ชอบพนันเนี่ยมึงชอบพนันชอบอยากเอาชนะคนอื่น
เอ้าทำธุรกิจอยากเอาชนะคนอื่นไหมล่ะ
อ่ะเป่าดิ เอาให้ใหญ่กว่าหน้ากูนะ
แต่หน้ามึงใหญ่อยู่นะ แต่หน้ามึงใหญ่อยู่นะการ เติมโบก่อนนะเติมโบบอกกูแบบกูจะได้5,000ง่ายกว่าเดิม
โบท็อกต้องเข้าแล้วนะ แกอย่าแรงดิแกจะแรงเพื่อ แกจะแรงทำไม เฮ้ย
ลองเขาเรียกว่าวอร์ม
เอาดิ มึงเป่าไปเถอะหมากฝรั่งอะไรเนี่ยไม่ต้องทำอย่างอื่นละ
ใจเย็นๆก่อนได้ไหม
ใจเย็นๆเดินบางชั้นสักหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
แกขำกันดิ เป่าเสร็จไปไหนคะ
เอาต่อ
เฮ้ยซุง เชียโลก ซุงคนดู8,000
มันไม่มีแรงเกงกามอ่ะกามมันเมื่อยกาม
มึง 8,000 คนมึงถุยออกไปได้ไง
ไม่กูเป่าแล้วมันหลุดจากลิ้น
อีกรอบหนึ่งพอละเราไปทิ้ง
ขอย่อง อันนี้ลอง คือมันจะต้องวอร์มแบบฝรั่งให้แบบได้อุณหภูมิอ่ะ
ตอนแรกกูไม่ขำแต่คนอื่นนะแม่งขำจนกูขำ
กูก็ไม่คาดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น
เอาเร็ว
คืออยากเป่าให้มันใหญ่
ทุกคนเชื่อไหมว่าพี่ซุงอะเท่มากเลยนะขับเจ็ต ทำอะไรอีกต่อยมวยทำแบบกีฬาที่แบบไอ้พวกชายแท้เขาทำกันอะแล้วดูตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ย อายคนอื่นเขา
มันเกือบหลุดแป๊บนึงมึงเดี๋ยวเพิ่งพูดดิ
โอเคโอเคอะ ไอ้ซุง9,000แล้วนะ
เดี๋ยวผมจะเป่าลูกโป่งให้ใหญ่กว่าหน้าการให้ดูลองให้
อ่า
ไม่มึงเคยทำแบบ <laughs> มึงเคยเห็นปลาต้องโกะป่ะมันจะต้องนวดก่อนน่ะ มันเหมือนกันกับการเป่าพระมึงเป่าเป็นปะ
รอเป็น
ไม่เป็นตรงนั้น
มึง
อย่าขำนี้อย่ากูเป่าไม่ได้ เดี๋ยวหาจุดมึงช็อตฟิวกู
เดี๋ยวปุ้ง ซุงพอเหอะกูจะอ้วกก๋วยเตี๋ยวกูจะหลุดออกมาด้วยเมื่อกี้
อย่างแรกเราต้องทำแบบเป็นแบนๆก่อนแบบนี้
เอาอันนี้ออกไปหน่อย อุ้ยน่าเกลียดมีพริกติดหมากฝรั่งด้วย
เป็นแบนๆก่อน
เฮ้ยซุงอันนี้ออกไปได้ไหม เดี๋ยวเพื่อนขึ้นมากินต่อ พอ
อย่างแรกขออีกทีเดียวขออีกทีเดียว
อ่ะคนดูอีกทีเดียวนะถ้ามันเกินอีกทีเดียวคืออะไร คืออะไร คือผิดครับดุดันไม่เกรงใจใคร
อย่างตอนนี้หมักฝรั่งนุ่มละ ถ้านุ่มแล้วแปลว่าเป่า
ขอดู TikTok หน่อย
นุ่มแล้วแปลว่าเป่าง่าย ไม่เห็นไงเมื่อกี้ใหญ่กว่าหน้ามึงละ
หรอ ถ้าใหญ่กว่าหน้ากูมันก็ต้องยาวอย่างนี้ดิ กูแบบมีสมองฉลาดด้วย เลิกได้ยัง
แป๊บนึงครับ
อ่ะกูหาหมากฝรั่งให้มึงเพิ่มไหม อันนี้ซื้อมาทำไมเนี่ย
อันนี้แค่ลอง
ซุงเลิกได้แล้วการเบื่อแล้วครับหมากฝรั่งครับ ซุงเลิกเคี้ยวได้แล้วกามใหญ่นะ ซุง TikTok อยู่ไหนวะ
มาแล้ว มาแล้ว
นี่หรอกแม่หรอก
มันเข้าไปในคอ
ชอบเล่นอะไรแบบนี้ น่าเกลียด แก ค่ะ ซุงอย่าเล่นซุงน้องๆเห็นนะ เอาหมากฝรั่งไปโยนใส่คนอื่น อยู่โดนเบิร์ดกระโหลกหรอกเฮ้ยอย่าเอามาแปะหลังกู เต็มคาราเบล มาดูห้องอุ้ยอ๋อแมวฉันตกใจเปิดห้องนี้กัน ให้ดู มาดูคลังของเล่นพวกพี่ดีกว่า
คลังแสง
นี่จริงๆห้องนี้คือห้อง RD ห้อง RD ห้อง RD คืออะไรห้อง RD คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆของแบรนด์ Love Potion ที่กำลัง test กันอยู่ตอนนี้นะแต่ว่าไอซุงมันทำกับห้องพี่แบบนี้ ของเล่นโคตรเยอะ
ติดอะไร มันมีเครื่องจับโกหก
มึงมาเปิดกล้องหลังให้กูหน่อย
ปะ ได้แล้ว ได้แล้ว มึงก็บอกได้แล้วไอ้เหี้ย
มึงคือเราอยู่กันสองคนไง เฮ้ยเล่นมีโกกันปะเคยเล่นปะ
ไม่เอาไม่เอามันเล่นยากไป
โอเค
อยากให้ดู
ว้ายอยากเล่นอันนี้ อันนี้คือวาดรูปกัน
การไม่เอาวาดรูปไม่เป็น ทำเล็บไหมอันนะทำเล็บ
ไม่เดี๋ยวเล็บมาทำตอน4
เฮียกูขาดทุนตั้ง100อันนั้น
ทุ่ม
อ๋อมีทำเล็บอีกเหรอ
ทุกคนมันเดี๋ยว
เฮ้ยมันเยอะมากเดี๋ยว
มันเยอะมากแป๊บนึง
แป๊บนึงนะ อันนี้อะไรอ่ะ
ตกปลาปะ
เฮ้ยอันนี้ทำลิปมันด้วยตัวเอง
เฮ้ยทำลิฟกันทำลิฟตกปลาปะ
ทำลิปมันด้วยตัวเองไหมเนี่ยเรียนเครื่องสำอาง
เฮ้ยจะทำลิฟมันด้วยตัวเองอยากทำอ่ะ มีอะไรอีกปะ
<coughs> มีเครื่องเฮ้ยนี่ไงมีภูเขาไฟไหมทำภูเขาไฟ
อ่ะภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิดดีกว่า
ทำแล้วนี้ทำไหม
<coughs> ไม่
ซูมมาดูแมวพี่อิงเร็ว
ไม่เอากูจะเล่นภูเขาไฟระเบิด ทุกคนเรามาเล่นภูเขาไฟระเบิดกันดีกว่า เดิมที่เดิม ที่ที่คุ้นเคย
เอาน้ำซุปลูกชิ้นไปไกลๆก่อนได้เปล่า ระวังหกเด้อ ทุกคนฝากดูหน่อยได้ไหม
นี่ดีกว่าการอันนี้แมว
เฮ้ยแล้วลิปมันน่ะ
ภูเขาไฟระเบิด หยุด
ลิปมันการ์ดอ่ะ
มา วันนี้เราจะมาเล่นภูเขาไฟระเบิด กูอยากให้มันระเบิดคาไลฟ์เลย ว้าว
ซุงขอทำลิปได้ไหม
ต่อคิว
น้องอยากดูลิป
แต่ทุกอย่างเล่นภูเขาไฟ เราจะทำแบบรวดเร็ว
ทำลิปไหมใครอยากให้ทำลิปไหม
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยงั้นการไม่เล่นแล้ว
บายบาย เอาไม่ไปอ่ะ
นั่งดูตรงนี้แหละ แต่ไม่เล่นด้วยแล้ว
โมเดลภูเขาไฟหนึ่งอัน มาเดี๋ยวเราจะทำภูเขาไฟให้ทุกคนดู ยากจังเลยอ่ะ <coughs> การ์ดครับ เอาที่ทำลิปมันก็ได้
เย้ ได้ทำลิปมันแล้ว ได้ทำลิปมันแล้วทุกคน <laughs> มา อ๋อ จะฝากดูหน่อยได้ไหมว่าคลิปล่าสุดที่การลงไปได้กี่วิวแล้ว จะดูว่ามันแมนหรือเปล่า ฝากดูหน่อยได้ไหม คลิปล่าสุดเลยที่เล่าเรื่องธุรกิจ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซุง กี่คนแล้ว อุ้ย300,000แล้วซุงคนดูการ300,000แล้วการเก่งไหม การเล่าเรื่องทุกคนคือจะบอกว่าคอนเทนต์เล่าเรื่องอ่ะมันยากมาก
เก่งเก่ง อืม
เฮ้ย
มันยังไม่ลง
พอซุงถ้าซุงจะเล่นอะไรแบบเนี้ยการไม่เล่นกับซุงแล้ว
แต่ว่าการได้เล่นลิปติกนะ มาเราเล่นลิปติกกันดีกว่า
เออเล่นลิปติกก็ได้
เดี๋ยวเราเล่นลิปติกกัน
ซุงเอาออกให้การดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวค่อยเสียเวลาเดี๋ยวคนดูไม่ดู
ซุงเอาออกให้การดก่อนเดี๋ยวนี้
การ์ดครับเดี๋ยวคนดูว่านะ ทำไมมันพันอย่างนี้วะเนี่ย
300,000แล้วขอบคุณครับดีใจมาก
การเล่นอะไรเลอะเทอะไปหมดเลย
เวลาการทำคอนเทนต์อ่ะทุกคนเวลาการลงอ่ะการจะดูเวลาลงใช่ป่ะถ้าการก็จะดูว่าเนี่ยถ้ามันเกินกี่วิวแล้วอ่ะแปลว่าคลิปนี้มันจะกี่ล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคลิปล่าสุดที่การลงอ่ะอยากให้ทุกคนเข้าไปฟังกันนะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับการทำแบรนด์ด้วย
จึงอยากจะขอ่
ใช
ส่งเพลงนี้แทนพลัง
โห ผมกู ไอซุง
ว่าอยาก